ดวงชะตาสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา เทวดาก็ฉุดท่านไม่อยู่ 4วันเกิดเมื่อถึงเวลา นะครับเขาเรียกว่าแซงหรือว่าบินกันเลย นะครับท่านเชื่อหรือไม่นะครับเขาเรียกว่าดวงแรง เมื่อถึงเวลาอำนาจบารมีวาสนาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย นะครับดวงชะตานะครับดูเหมือนธรรมดา นะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานการเงินโอ้โหมันยากไปหมด มันยากมันไม่เฮงมันไม่ปังแต่พอถึงเวลาเมื่อไหร่ ใครบางคนที่เคยดูถูกเหยียดหยามท่านไว้อาจจะต้องตกใจ เพราะว่าโชคชะตาของท่านถึงขั้นกับบิน แซงขึ้นไปนะครับคลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดูซิว่า4วันเกิดไหน มีเกณฑ์นะครับถึงเวลาบุญกุศลวาสนา นะครับคนเกิดวันแรกเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา คนเกิดวันจันทร์ นะครับคนเกิดวันจันทร์เมื่อถึงเวลาบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาในโชคชะตาความสุขความเจริญในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความร่ำรวยนะครับผมเมื่อถึงเวลาใครก็ฉุดนั่นไม่อยู่ นะครับซาซวยหลักหวงร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดคนเกิดวันนี้ดวงชะตาตกตำแหน่งค่อยๆเป็นค่อยไปชะตาชีวิตตกตำแหน่งสบายๆใช้ชีวิตสุขสันต์หรรษา นะครับไม่ต้องเร่งรีบกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าด้วยดวงชะตาของท่าน นะครับด้วยเป็นคนมาลงมาสร้างบารมีความสุขความเจริญร่ำรวยนะครับความเฮงมันเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับเลขเสี่ยงนำโชคต่างๆนะครับอาจจะมีนิมิตหมายขึ้นมานะครับเรื่องราวไม่มีอะไรแน่นอน นะครับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์แซงทางโค้งเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับผมดวงชะตามีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับอำนาจบารมีวาสนานะครับแต่ต่อสู้ในที่นี้ท่านสู้ด้วยสติปัญญา ท่านใช้อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยตัวท่านเขาเรียกว่าของเก่าตามติด อำนาจบารมีวาสนาคนเกิดวันนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเมื่อถึงเวลาท่านจะแซงอย่างทางด่วน นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแน่นอน มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเป็นอีกหนึ่งวันที่ดวงแข็ง และเป็นอีกหนึ่งวันที่ดูเรียบง่าย นะครับ ถ้าเปิดไพ่เชื่อไปตามไพ่แล้วบ่งบอกได้เลยว่าบุญกุศลวาสนาเมื่อเทวดาบันดาลให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นจะทำยังไงล่ะคนเกิดวันอังคารก็ขอให้ท่านขอพร ขอพรกับทุกสิ่งทุกอย่างเมตตาข้าพเจ้าเถิดขอให้ข้าพเจ้า ดวงชะตาเปิดณเวลานี้ภายใน30วินาทีนี้ขอให้ข้าพเจ้าดวงชะตาเปิด นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่ กับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยคุณงามความดีนะครับเราต้องเชื่อคุณงามความดีก่อนนะครับเราอย่ามาเชื่อว่าคนนี้เขาทำชั่วไม่เห็นได้ดี นะครับเขาทำชั่วแต่ความสุขความเจริญเกิดขึ้นกับตัวเขาเขากำลังใช้บุญกุศลวาสนาเก่าเขาอยู่ นะครับเดี๋ยวหมดเมื่อไหร่จะได้รู้เอง นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาของคนเกิดวันนี้ถ้าเราเชื่อไปตามไพ่บอกได้เลยว่าจะบิน นะครับบินในที่นี้เขาเรียกว่าบินอย่างรวดเร็วทันทีทันใดนะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับคนบทมันจะรวยใครก็ฉุดท่านไม่อยู่เทวดาฟ้าดินนะครับจะมาหนุนยังไงด้วยตัวท่านเองนั่นแหละ เมื่อถึงเวลา นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาแต่ว่าท่านตกตำแหน่งเพศตรงข้าม จะมาหนุนนำดวงชะตานะครับความสุขความเจริญนะครับผมจะได้เจอกับเพศตรงข้ามเขาจะนำพาธุรกิจการงานการเงินมาให้แก่ท่าน เมื่อถึงเวลา นะครับอยู่ดีๆก็ได้มรดกก็ได้ นะครับมรดกเข้ามานะครับโดยที่ไม่ทันตั้งตัว นะครับท่านได้อะไรมาง่ายๆแล้วนะครับท่านก็อย่าทิ้งมันไปง่ายๆล่ะคนเกิดวันนี้ มาดูคนเกิดวัน พฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี นะครับดวงชะตาถึงขั้นบินนะครับบินแรงนะครับผมเมื่อถึงเวลา บุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านตกความมั่นคง ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองนะครับเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นนะครับมันก็มั่นคงอยู่แล้วนะมันก็ดีอยู่แล้วนะเพราะว่าท่านเป็นคนรอบคอบจัดแจงตามแบบแผนประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้มามันไม่มีเรื่องบังเอิญ ด้วยความสามารถของท่านล้วนๆนะครับใครบางคนบอกว่าท่านฟุกหรือว่าท่านได้อะไรมาแบบง่ายๆจะเป็นไปได้ยังไง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านท่านได้มาด้วยความสามารถของท่านท่านก็ควรจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ระแวดระวังทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไป นะครับแต่ด้วยดวงชะตาเมื่อถึงบุญกุศลวาสนาท่านจะบิน บินในที่นี้เปรียบถึงเรื่องธุรกิจการงานการเงินก็ได้นะครับหรือว่าได้เปรียบคนอื่นโดยที่ท่านใช้ชีวิตโดยปกติไม่ได้รีบร้อนไม่ได้เร่งรีบนะครับว่าเราจะรวยอย่างโน้นเราจะรวยอย่างนี้เราไม่ได้เร่งรีบแต่พอเมื่อถึงเวลา นะครับบำเหน็จบำนาญทุกสิ่งทุกอย่างนะครับยศตำแหน่งเข้ามาหมดเลย อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาหมดเลย ความสุขความเจริญเข้ามาหมดมันเกิดอะไรขึ้นกับคนเกิดวันนี้ นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งมีเพศตรงข้ามนำพามาให้ และจะเปลี่ยนแปลงกับเรื่องราวต่างๆนะครับถึงขั้นกับการโยกย้ายเปลี่ยนชะตาชีวิตนะครับเปลี่ยนแปลงพลิกผันนะครับเปลี่ยนความรู้สึกนะครับท่านอาจจะเปลี่ยนตัวเองไปเลยก็ได้ สิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับความสุขความเจริญนะครับกำลังจะเข้ามาแต่ว่าคนเกิดวันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากก็คือว่าได้มาแล้ว อาจจะพลิกผันหลุดมือไปก็ได้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตา หนุนนำดวงชะตานะครับระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างคนเกิดวันนี้นะครับระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับได้มาแล้วเก็บให้มั่น ข้าพเจ้าไม่ขอแบ่งใครทั้งสิ้นนะครับค่อนข้างที่จะขี้เหนียวนะครับมีน้อยใช้น้อยมีมากก็ใช้น้อยเกิดขึ้นในโชคชะตา มาดู คนเกิดวันอาทิตย์ นะครับคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอีกหนึ่งวันเขาเรียกว่าดวงชะตาบุญกุศลวาสนานะครับเรียงเอาไว้แล้ว จัดวางให้เรียบร้อยเทวดามาจุติขนาดนี้ ท่านจะต้องชดใช้กรรมระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูว่าดวงชะตาท่านเป็นยังไงบอกได้เลยว่าโชคลาภเงินทองวาสนาท่านกองไว้เมื่ออนาคตแล้ว อดทนอีกไม่นานหรอกอนาคตอันการใกล้ นะครับ ในวัยกลางคนหรือว่าในวัยเริ่มต้นชีวิตบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะถึงขั้นบิน นะครับบินในที่นี้หมอท่านก็เปรียบนะครับผมนะครับเปรียบถึงความร่ำรวยถึงความรวดเร็วรุนแรงทันใจนะครับถ้าถามว่าเรื่องเนื้อคู่ก็จะได้คู่ครองอย่างรวดเร็ว นะครับจากที่เราจีบเขามาตั้งนานไม่ติดอยู่ดีๆก็ได้มานะครับก็มีคนเข้ามาจีบ นะครับจากที่เราติดต่อการงานธุรกิจการค้าไม่ได้อยู่ดีๆก็แซงทางโค้งร่ำรวยถูกแจ็คพอต นะครับเป็นเศรษฐีขึ้นมาทันทีทันใด เทวดามาจุติเทวดาหนุนนำดวงชะตานะครับถ้าท่านเจอเทวดาเกเรจะฉุดขาไว้ก็เอาไม่อยู่เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะบินนะครับเจอคู่ครองในลักษณะนะครับหน้าตาดีเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับค่อนข้างผิวเข้มค้ำนะครับความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับตกตำแหน่งนะครับในมือจับเงิน ในหัวคิดแต่เรื่องเงิน ในเท้าเหยียบเงินเอาไว้นะครับตกตำแหน่งขี้เหนียว นะครับท่านทำถูกแล้วครับจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างได้เงินมาขี้เหนียวให้มากที่สุดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับระแวดระวังนะครับในเมื่อมือเราสายลายมือเรานะครับค่อนข้างที่จะน่ากลัว นะครับจับเงินต้องเอาไว้อยู่ฉลาดนะครับฉลาดเฉลียวจัดแจงตามแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นความสุขความเจริญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ